สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะ สวัสดีเช้าวันจันทร์นะคะสำหรับแบบฝึกหัดของวันนี้นะคะ ก็คือวิชาสิ่งต่างๆ รอบตัวเด็กเล่มที่1นะคะ เด็กๆมาดูนะคะคุณครูจะพาเด็กๆทำแบบฝึกหัดหน้าไหนบ้างนะคะ เด็กๆคะสำหรับแบบฝึกหัดของวันนี้นะคะ ก็คือเล่มสิ่งต่างๆ รอบตัวเด็กนะคะ ก็คือหน้าที่ 24 แล้วก็ 25 นะคะ เดี๋ยวมาดูคำสั่งหน้า 24 ก่อนนะคะ ให้เด็กๆสังเกตภาพการเปรียบเทียบปริมาตรน้ำในภาชนะแต่ละชนิด แล้วระบายสีแดงแทนปริมาตรที่เท่ากันที่เท่ากับภาพที่กำหนดให้นะคะก็คือจะมีตัวอย่างนะคะ ก็คือเขาจะกำหนดให้ดูนะคะ น้ำ1เหยือกเท่ากับน้ำ2ขวด น้ำ2ขวดเท่ากับน้ำ4แก้วนะคะ แบบฝึกหัดก็จะมีอยู่4ข้อนะคะ ให้เด็กๆระบายสีลงในขวดน้ำนะคะ ด้วยสีแดงนะคะ ข้อ1ก็คือน้ำ1เหยือกนะคะ ก็จะเท่ากับน้ำ2ขวด ก็ระบายสีแดงมา2ขวดนะคะข้อ2นะคะ น้ำ2เหยือกเท่ากับน้ำ4ขวดนะคะ ก็ระบายสีแดงมานะคะข้อ3นะคะ น้ำ2แก้วนะคะ น้ำ2แก้ว เท่ากับน้ำ1ขวดนะคะ ก็ระบายสีมา1ขวดนะคะข้อ4นะคะ น้ำมีอยู่ทั้งหมด6แก้วนะคะ ก็ระบายขวดน้ำมา3ขวดนะคะ ด้วยสีแดงนะคะข้อ1ก็คือจะระบายอยู่2ขวดนะคะ ข้อ2นะคะ น้ำ2เหยือก ระบายขวดน้ำมา4ขวดนะคะข้อ3นะคะน้ำ2แก้วระบายขวดน้ำ1ขวด ข้อ4น้ำ6แก้ว ระบายขวดน้ำมา3ขวดนะคะ อันนี้จะเป็นแบบฝึกหัดหน้าที่24นะคะหน้าที่25นะคะ ให้เด็กๆสังเกตการชั่งน้ำหนักผลไม้ แล้ววาดภาพผลไม้ที่เป็นคำตอบและเขียนน้ำหนักลงในช่องว่างนะคะมาดูรูปภาพเลยนะคะ แบบฝึกหัดจะมีอยู่3ข้อนะคะภาพแรกนะคะ มังคุดหนัก2กิโล แอปเปิลหนัก1กิโล แตงโมหนัก3กิโล มะม่วงหนัก2กิโลนะคะ และสุดท้ายจะเป็นสับปะรดหนัก4กิโลนะคะข้อ1ก็คือผลไม้ชนิดใดมีน้ำหนักมากที่สุด อันไหนเอ่ยมีน้ำหนักมากที่สุดคะก็คือสับปะรด เด็กๆก็วาดรูปสับปะรดลงตรงนี้ แล้วก็เขียนน้ำหนักลงนะคะ มีน้ำหนัก4กิโลกรัมนะคะข้อ2นะคะ ผลไม้ชนิดใดมีน้ำหนักเท่ากันดูข้างบนดูซิอันไหนเอ่ยมีน้ำหนักเท่ากันนะคะตัวที่เท่ากันก็คือ มังคุดนะคะ แล้วก็มะม่วงให้เด็กๆวาดภาพมังคุดใส่ตรงนี้ และวาดภาพมะม่วงใส่ตรงนี้นะคะ และมาเขียนน้ำหนักลงมีน้ำหนัก 2 กิโลนะคะ 2 กิโลกรัม ข้อ 3 นะคะ ผลไม้ชนิดใดมีน้ำหนักเบาที่สุดอันไหนเอ่ยเบาที่สุดคะ ก็คือแอปเปิลก็ให้เด็กวาดภาพแอปเปิลลงตรงนี้นะคะ แล้วก็เขียนน้ำหนักลงก็คือมีน้ำหนัก 1 กิโลกรัมนะคะ เด็กๆทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วก็ ถ่ายรูปส่งงานคุณครูด้วยนะคะ สำหรับแบบฝึกหัดอีก 2 แผ่นนะคะ เด็กๆก็คือหน้า 26 แล้วก็ 27 นะคะมาดูคำสั่งหน้า 26 นะคะ โยงให้เด็กๆนะคะ โยงเส้นภาพของแข็งให้สัมพันธ์กับภาพของเหลวนะคะ ฝั่งซ้ายมือตรงนี้จะเป็นภาพของแข็งนะคะ ฝั่งทางนี้จะเป็นภาพของเหลวนะคะภาพแรกมาดูเลยนะคะ มันสัมพันธ์กับอันไหนเอ่ยเด็กๆเห็นหรือยังคะ เด็กๆก็โยงภาพนี้มาหาภาพนี้นะคะ ของแข็งโยงมาหาของเหลวนะคะต่อไปจะเป็นภาพน้ำตาลทรายใช่ไหมเอ่ยหรืออะไรเอ่ย ก็คืออันนี้ก็ต้องโยงมาหาภาพนี้นะคะภาพสุดท้ายนะคะก็คือจะเป็นภาพนี้เลยนะคะ โยงมาหาภาพข้างบนนี้นะคะ เด็กๆงานอีกหนึ่งแผ่นนะคะ ให้เด็กๆเขียนเครื่องหมายถูกลงในช่องสี่เหลี่ยมของภาพถ่ายที่เด็กผู้ชายเป็นผู้ถ่ายภาพออกมาให้ถูกต้องนะคะ มีอยู่ 4 ข้อด้วยกันนะคะ ให้เด็กๆสังเกตดูภาพใหญ่ข้างบนนะคะว่าผู้ชายคนนี้ถ่ายภาพออกมาแล้วเป็นออกมาแล้วจะเป็นภาพไหนนะคะ ภาพไหนเอ่ยคะภาพ 1 2 3 หรือ 4 เอ่ย ให้เด็กๆสังเกตดูภาพข้างบนแล้วก็ค่อยทำเครื่องหมายถูกนะคะ ภาพไหนเอ่ยคะเด็กๆก็คือภาพที่2นะคะเด็กก็ติ๊กเครื่องหมายถูกลงในช่องสี่เหลี่ยมให้เรียบร้อยนะคะ แล้วค่อยถ่ายรูปส่งงานคุณครูนะคะสำหรับงานของวันนี้ก็จะมีอยู่ 4 แผ่นด้วยกันนะคะเด็กๆ เด็กๆคะสำหรับแบบฝึกหัดของวันจันทร์นะคะ ก็คือสิ่งต่างๆรอบตัวเด็กนะคะ แบบฝึกหัดของวันจันทร์ก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 แผ่นด้วยกันนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำการบ้านแล้วก็ถ่ายรูปส่งงานคุณครูด้วยนะคะ